สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เช้าวันอาทิตย์ ผู้คนต่างหลับไหลพักผ่อน เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่สาวตุ้มไม่หลับไม่นอนนะคะ ตื่นเช้าไปทำงาน นี้คือตึกรามบ้านช่อง ระหว่างทางที่พี่สาวตุ้มจะไปทำงาน เป็นวันอาทิตย์ที่เงียบสงบนะคะ พี่สาวตุ้มก็เลยหยุดถ่ายรูปทำคลิปตึกสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สาวตุ้มก็จะเดินผ่านทางนี้ทุกวันเวลาที่จะไปทำงาน แต่ไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมนะ เพราะว่าตอนเช้าในวันทำงานผู้คนก็จะพลุกพล่านนะคะ บางครั้งนะพี่สาวตุ้มเดินไป มีคนเดินหมาน่ะ ทั้งคนเดินหมาทั้งหมา เดินไม่ดูอ่ะ <laughs> จะชนพี่สาวตุ้มเอาทุกวันเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่สาวตุ้มก็ถ้าเป็นวันในสัปดาห์วันทำงาน พี่สาวตุ้มต้องคอยระมัดระวัง เพราะว่าถ้าเกิดอะไรมาชนเข้า พี่สาวตุ้มมาไม่แข็งแรงนะ เกรงว่าขามันจะหักอีกอะ กลัวตัวเองจะพิการเนาะ ก็เลยต้องเดินดู เช้าวันนี้เป็นเวลาที่เหมาะเจาะนะ วันอาทิตย์ผู้คนก็ไม่มีใครออกมา สาวตุ้มก็เลยถ่ายภาพสวยๆนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เป็นตึกสวยๆ เป็นบรรยากาศตอนเช้า เห็นไหมคะ ไม่มีใครเลย มีแมวตัวหนึ่งเดินอยู่เห็นไหม แมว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 เดิน แมวโพงหรือเปล่าไม่รู้ กับพี่สาวตุ้มเท่านั้นนะ ก็จะให้ชมตึกสวยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพี่สาวตุ้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสวยๆของพี่สาวตุ้มนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่สาวตุ้มมาตลอดนะคะ ขอให้เช้าวันอาทิตย์เป็นวันที่สดใส เป็นวันหยุดงานของทุกๆคนนะ ไว้พบกันคลิปต่อไป พี่สาวตุ้มจะนำคลิปสวยๆเหมือนเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมอีก สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ